ในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นผลปีศาจที่เร็วที่สุดในเกมนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ผลแสงแต่อย่างใด ผลนั้นก็คือผลพระนั่นเองนะครับ ผลนี้บอกเลยว่า โคตรเร็วผลแสงนี่เทียบไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมในคลิปกันได้เลยนะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับแล้วในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นผลที่เร็วที่สุดในเกมนะครับ นั่นก็คือผลฟ้านั่นเองนะฮะ นี่เป็นผลนี้เลยนะ ผลระดับแรนะ ผลนี้ก็หาง่ายมากๆ ที่มันเร็วที่สุดในเกมเพราะว่ามันบั๊กนะครับ บอกเลยว่าโคตรเร็ว ผลแสงนี่ยังเทียบไม่ติดเลยนะ ผลแสงนี่บินเร็วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอผลพระ ผมกินเลยแล้วกัน ง่ำเข้าไป อ่า ก่อนอื่นครับ เราต้องเปิด shift lock ขึ้นมากัน นี่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะสอนทำด้วยนะครับ ผลพระบั๊กว่ามันจะเร็วที่สุดในเกมยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเรากระโดดลงไปในน้ำก่อน เออ ถ้าใครมีเผ่าเงือกก็จะดีเลยนะ เพราะว่าเวลาไปอยู่ในน้ำมันก็จะเลือดไม่ลดนะครับ ผลพระมันต้องเล่นในน้ำนะ ปึ๊บ แปลงร่าง แล้วก็ W A S นี่ตอนนี้แม่งน้ำแม่งบั๊กอยู่ มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นไหมโคตรเร็ว เร็วจัด <laughs> ผลแสงนี่เทียบไม่ติดอะบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว reset ตัวกันมันไกลเกินไปละ โอเค เดี๋ยวผมสอนแบบช้าๆแล้วกันครับ ก่อนอื่นเลย กด skill Z ของพระนี่ครับ skill Z แปลงร่างเป็นพระ แล้วก็กด shift lock ขึ้นมา แล้วก็กด W เดินหน้า แล้วก็ตัว A ตัว S นี่ครับ นี่มันก็จะแบบขยับงึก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 อย่างนี้ มันก็จะแบบพุ่งไปอย่างเร็วเลยครับ แต่ถ้าเรากระโดดด้วยเนี่ยมันจะเร็วมากนะ กดกระโดดช่วยไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเกาะโน้นนะ เป็นเกาะลับนี่ครับ ทะลุน้ำมาแล้วชิบหาย เกาะลึกลับ แป๊บเดียวถึง <laughs> ถ้าเป็นผลแสงเนี่ยเกาะนี้เนี่ยกว่าจะบินมาถึงนี่นานมาก นี่ ถ้าใครสงสัยว่าห้องนี้มันมีอะไรก็เป็นห้องของตีบอสคาตาคุรินะครับ เกาะโฮนเค้กนั่นแหละ เกาะบิ๊กมัม มันเข้าไปได้ไหมอะ เข้าไปไม่น่าได้ เนี่ย เป็นตัวคาตาคุริ ในมิติกระจก เดี๋ยวผมไปเล่นในเซิร์ฟรวมดีกว่า คนอื่นเขาจะแปลกตาแปลกใจกันหรือเปล่าว่าไอ้นี่มันไวจังวะ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอโปรโมทร้านตัวเองหน่อยละกันครับ เป็นร้านผมเองร้าน Sharky Shop นะครับ เปิดร้านทุกวันเลย ปิดร้านสี่ทุ่มนะครับ ผมก็ขายเกี่ยวกับของใน King Legacy นะ ขายพวกดาบนะครับ ของอีเวนต์ แล้วก็ของแต่งนะครับ วัตถุดิบก็ขายนะ นี่เป็นรับฟาร์มใหม่นะครับ รับฟาร์มเวลฟาร์มเงิน แล้วอันนี้แบบฮอตๆเลย เออ ฟาร์มมณีกับเงินนะครับ ห้าร้อยมณีและเงิน ห้าสิบ เอ็ม นะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาทนะ ก็ใครสนใจก็มาจ้างได้นะครับ หนึ่งร้อย บาทได้ ห้าร้อยมณีเลย แล้วก็รับทำเผ่าทำหมัดทำดาบทำฮาคิ วี สอง นะครับ หินเวทมนต์ก็มีผลปีศาจก็มี ใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับ มาในเซิร์ฟรวมละ ในเซิร์ฟรวมมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย ไม่มีเลย เจ้าทะเลไม่เกิดเลยเว้ย แหวนแหวน โคตรเร็ว ว้าว <laughs> เร็วเกิน ในเซิร์ฟรวมไม่มีอะไรให้ผมทำเลยว่ะ เดี๋ยวไปเล่นในเซิร์ฟ V ดีกว่า เหมือนว่าในเซิร์ฟ V เจ้าทะเลจะเกิดด้วย เฮ้ย เจ้าทะเลเกิดจริงด้วย โอเค เดี๋ยวไปหาเจ้าทะเลกันครับ กด Z Shift Lock W เดินหน้า เอ เอส แล้วก็ พุ่งไปเลยครับ <laughs> โคตรเร็ว ถ้าเป็นผลนี้นี่ว่ายน้ำอ้อมแมป King Legacy ได้ชิวๆอ่ะ นี่ไง มาถึงละ เร็วเกินไปหรือเปล่า ผลนี้แหละเร็วที่สุดในเกมแล้ว เออ เมื่อก่อนผลได้เนาะ ผลได้มันบั๊ก ในมือถือ โหนเชือกโคตรไกลเลย แต่ตอนนี้มันแก้ละ รอบนี้มาเป็นผลพระบั๊กบ้าง จริงๆผลพระบั๊กนี่มันมีมานานแล้วนะ แต่ผม ผมเพิ่ง เพิ่งมาทำคลิปนะ ตีคนเดียวเลยแล้วกันเจ้าทะเล กาทืบ แล้วมันเป็นอะไรมาหลายวันแล้วเนี่ย น้ำทะเลหาย ว่ายน้ำไปข้างหลังมัน กระทืบหาง อ้าว ไม่โดนได้ไงวะ เอาจุกเหรอ แต่ไม่เป็นไร พี่เคลื่อนที่เร็วอยู่แล้ว เอ้า จุกบ่อยจัง กระทืบหาง ปาด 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 โอ้ย หลบไม่ทัน ไม่เป็นไร เพราะว่าเราเคลื่อนที่เร็วอยู่ละ ไปครับ กระโดดช่วยไปด้วยเพื่อความเร็ว ไม่ พี่มาแล้วจ้ะ <laughs> เร็วเกิน ถ้าไปเล่นในเซิร์ฟรวมระวังโดน report นะเนี่ย เขาจะคิดว่าเราโปรหรือเปล่า เคลื่อนที่เร็วเกินไป ปาด ปาด ปาดเข้าไป ปาด ปาด ตาม ใกล้ตายแล้ว แกะทืบหาง ปาดเข้าไป ฟันเข้าไปเรียบร้อยครับ ตายสักทีกว่าจะตายได้โคตรนาน เชียร์สามไป หุ้ย เชียร์สองว่ะ เก็บ แล้วก็เกลือ เฮ้ย ได้เลือดมาสองชิ้น เอาจริงๆบั๊กนี้นี่เอาไปเล่นได้นะ เคลื่อนที่โคตรเร็วเลย เร็วกว่าแสงอีก <laughs> สำหรับใครที่ชอบความเร็วนี่เอาไปเล่นได้นะ ไม่รู้ว่าในมือถือทำได้หรือเปล่า ผมไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ในคอมทำได้ครับ กด Z Shift Lock W A S นี่มันก็จะงึกงึกงักงัก แล้วเรากระโดดช่วยไปด้วยเคลื่อนที่โคตรเร็ว เอาไปเล่นตามก็ได้นะครับ ผลพาบั๊ก เคลื่อนที่เร็วจัด โอเคครับ ในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย <laughs> ว่ายน้ำอ้อมแมปได้ชิวๆอ่ะ เร็วจัด เฮ้ย แล้วมันหยุดไงเนี่ย หยุดไม่ได้ โอ้ยทะลุแมปมาแล้ว